และอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะ คุณรอดีคะในวันพุธหน้าถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญของพี่น้องชาวไทยพุทธกับการทำบุญพระใหญ่
อืม
นั่นก็คือวันมาฆบูชาค่ะซึ่งแน่นอนค่ะว่าในหลาย
ครับ
ๆ พื้นที่ของจังหวัดภาคใต้ของเรา แล้วก็รวมไปถึงทั่วทั้งประเทศนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชากันค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ในส่วนของจังหวัดภูเก็ตเองค่ะ ชาวพุทธเลยค่ะ ห้ามพลาดนะคะ กับวันมาฆบูชาน้อมใจวันทา พระศรีบรมธาตุร่วมแห่ขบวนราชรถอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุรอบเมืองตะกั่วป่าค่ะ ที่วัดประธาตุคีรีเขตอำเภอตะกั่วป่าจังหวัดพังงานะคะ สมาชิกกลุ่มตะกั่วป่าฟอรัมได้เข้ากราบพระสิริธรรมมาจารย์เจ้าอาวาสวัดพระธาตุคีรีเขต อดีตเจ้าคณะจังหวัดพังงาเพื่อถวายความคืบหน้าของการจัดงาน วันมาฆบูชาน้อมใจวันทาพระศรีบรมธาตุซึ่งทางตะกั่วป่าฟอรัมค่ะร่วมกับอำเภอตะกั่วป่า การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพังงานะคะ และคณะศิษยานุศิษย์ได้จัดขึ้นในวันที่ สิบเอ็ด ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยในปีนี้ค่ะได้มีการจัดแบบยิ่งใหญ่ในวันแรกนะคะ ก็มีการอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุออกจากพระวิหารขึ้นขบวนราชรถแห่รอบเมืองตะกั่วป่าและกลับมาทำพิธีทางศาสนาที่มณฑลพิธีค่ะ จากนั้นค่ะในวันที่ สิบสอง ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชานะคะ ก็จะทำพิธีทางศาสนาและร่วมอัญเชิญพระบรมธาตุขึ้นไปเจดีย์พระธาตุคีรีเขต ประกอบพิธีทักษิณาวัดรอบพระวิหารสามรอบค่ะ
ทางนี้นะครับทางกลุ่มตะกั่วป่าฟอรัมนะครับก็จะเป็นการรวมตัวของกลุ่มคนตะกั่วป่าเริ่มจากคนในรุ่นสูงวัยนะครับแล้วก็จะมีการรักษามรดกทางวัฒนธรรมและประเพณีเพื่อที่จะส่งต่อไปยังรุ่นหลานรุ่นหนุ่มสาวต่อไปในอนาคตข้างหน้านะครับสำหรับงานวันมาฆบูชาน้อมใจวันทาพระศรีบรมธาตุนั้นนะครับก็เป็นหนึ่งในกิจกรรมที่กลุ่มร่วมกับพระธาตุคีรีเขตและหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเป็นการสืบต่อพระพุทธศาสนาให้คนรุ่นหลังต่อไปและจัดงานในปีนี้นะครับถือว่าจะยิ่งใหญ่กว่าปีที่ผ่านมานะครับก็ขอเชิญชวนพระพุทธศาสนิกชนเข้าร่วมงานกันให้มากๆนะครับเพราะว่าการได้กราบไหว้พระบรมสารีริกธาตุนั้นก็เสมือนกับการได้เฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์นั่นเองครับ